สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้อยู่ game Grow a Garden นะฮะ วันนี้จะมาสรุปอัปเดตนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมก็มารู้ไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะทุกคน ก็เริ่มแรกนะครับ ตรงนี้เลยนี่วิธีการเล่นนะครับสำหรับเจ้าตรงนี้โอ้โหนี่ครับอันนี้สามารถช่วยทำได้นะ ให้เพื่อนๆในกลุ่มช่วยทำได้นะครับ นั่นก็คือการเอาผักมาใส่นะฮะในหม้อนี้นะครับมันจะปรุงยานะฮะเป็นการปรุงยานะฮะเป็นแม่มดนะครับ เราก็เลือกได้ว่าจะใส่ผักทั้งหมดในตัวเราเลยหรือเปล่านะฮะซึ่งผมมีผักในตัวผมหรือเปล่าตอนนี้ดูก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ก็มีเยอะอยู่นะ นี่ไง ตอนนี้ก็ไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้แจกของใน map นี้แล้วนะ เพราะงั้นก็ใส่ๆไปแล้วกันปึ๊บแป๊บนึงนะ เดินไปใส่เลยแล้วกันปึ๊บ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 ตอนนี้แจกอีกแบบหนึ่งแทนแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค เพราะแบบนี้หาของง่ายแล้วนะ ทุกคนเก่งกันหมดแล้วปึ๊บใส่ไปเลยครับนี่ฮะ เราจะได้เป็นอันนี้มานะครับ เราใส่ให้เต็มนะครับ แนะนำให้ใส่กับเพื่อนดีกว่านะ คุ้มกว่าเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนส่วนเป็นอันที่อันที่หนึ่งก่อนนะฮะ จะได้ใส่ได้ง่ายๆหน่อย อ่า นี่ไงส่วนเราก็เปลี่ยนแล้วนะ ผมก็ต้องใช้เป็นทูตนะครับ เป็นทูตเอ่อ harvest tooth ปุ๊บ เราก็กดกดไปเลยครับ เก็บเก็บเก็บสวนทั้งหมด อ๋อ ตอนนี้กำลังโหลดนี้อยู่ loading data อยู่ ยังเก็บไม่ได้ครับตอนนี้ นี่ฮะ ส่วนผมรกไหมโคตรรกเลยบอกเลยตรงๆนะ รกชิบหายไปวอดอะ คือรกจะจัดเลย โอเค เราก็อันนี้เสร็จแล้วนะฮะ reboot เสร็จแล้ว เก็บให้หมดเลย นี่ครับ เก็บไปเรื่อยๆนะฮะ เจออะไรกดเก็บให้หมด เพราะว่าต้องใช้ผักอะไรก็ได้นะฮะ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวนี้อีเวนต์ก็ดีหน่อย ใช้ผักอะไรก็ได้ละ ไม่ต้องไปเขาเรียกอะไรนะทำเจาะจงนะครับ ก็ผู้เล่นใหม่ก็จะเล่นง่ายขึ้นนะฮะ โอเค จึ๊บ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 ส่วนตัวผมก็ชอบเลยนะ เพราะว่าผมขี้เกียจเล่นอะไรนานๆ อะไรที่มันยุ่งยากไปก็มันจะไม่สนุกเท่าไหร่นะฮะ โอเค เก็บมาละ น่าจะเต็มหรือยัง เราไปให้นี่กันร้านค้ากัน อ่ามาใส่ให้แม่มดนะฮะ คุณแม่มด ผมเอาอาหารมาให้คุณแล้ว ซับออฟุตปึ้ง โอเคครับผมนี่ฮะ เมื่อเราทำสำเร็จเราจะได้ candy มาเห็นไหมทุกคน candy corn นะฮะ candy corn ปึ๊บ นี่ฮะ เราสามารถมาดูตรงนี้ได้ครับ ผมมีของให้ซื้อนะครับ นี่เต็มไปหมดเลยเห็นไหมอันนี้เป็นของตกแต่งนะครับผม ส่วนนี้เป็นอะไร ตรงนี้เป็นเหมือน เอ่อ สัตว์เลี้ยงหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงสัตว์เลี้ยงจริงๆด้วยครับ เพราะมีไข่นะ ดูดิทุกคนมีไข่ด้วยเฮ้ยอยากได้เนี่ย อยากได้เนี่ยโคตรเท่ดูทุกคนดูดิ Headless Horseman อ่ะ โคตรเท่เลยทุกคน อัศวินรัตติกาล อ๋อ แล้วก็มีเป็น bat Bone Dog Spider แล้วก็ Black Cat นะฮะ โอ้โห แมวดำ นี่ฮะ แล้วก็มีเป็นนี่ฮะ Pumpkin Rat Wolf Ghost Bear Reaper นี่ Reaper ที่ผมที่ผม spoil ไปนะฮะ ตัวนี้เองเหรอเนี่ย หน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย โอ้โห หน้าตาน่ารักจังเลยจุมุจุมิอ่ะ โอเค ก็ต้องมาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ ส่วนนี้เป็น Spooky Seed โอ้ ซื้ออย่างนี้ได้เลยเหรอเนี่ย ดีจังเลย อ่ะผมเดี๋ยวผมต้องเก็บตังค์ซื้อนะฮะ ก็เราต้องทำ quest บ่อยๆได้อย่างนี้ นี่ อันนี้เป็นระดับ prismatic เป็น Poison Apple มีเซียวายนี่ไง ดวงตาที่ผมว่าไปนะครับ ของใหม่ๆมาเต็มเลยนะฮะ แล้วก็ตรง shop เอ้ยตรง part นี่คืออะไรเนี่ย รับของได้เหรอเนี่ย รับของก่อนแล้วกัน ปุ๊บปุ๊บโอ้ ได้ของมาเต็มเลยทุกคน โอเค อ่ะ ตรง shop นี่นะครับผมนี่ มันจะเป็นไข่อย่างงี้มาเลยนะฮะ แต่แต่แต่มันจะมีโอกาสได้ไข่พิเศษนะครับ นี่ครับ มันจะกลายเป็นติด ghostly นะฮะ โอ้โห ดูดิ โคตรเท่เลย ghostly เป็นเหมือนว่าวิญญาณเลยนะ ไม่รู้ว่ามีใน mutation นี้หรือเปล่านะฮะ นี่ ตรงนี้มีหรือเปล่าให้เราสุ่ม ไม่มีด้วยนะครับผมเป็น mutation พิเศษไม่มีให้นี้ด้วยนะฮะ ไม่มีให้ในในตู้นี้ด้วยนะครับผม ไม่รู้มันทำอะไรได้นะ ติด godly แล้วอะความสามารถเก่งขึ้นหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะฮะ ไม่แน่ใจ แต่สวยมากๆเลยนะ มันเป็นแบบตัวใสๆเลยนะทุกคน โอเค เราต้องทำ quest บ่อยๆนะครับ ไล่ใส่ไล่ใส่ไปเรื่อยๆปึ๊บ อ่านี่ มันสามารถแต่เราไม่ต้องกดอก็ได้นะ กดแค่นี้ก็ได้ฮะ อันที่สองนะ ก็จะใส่ทีละอันนะในมือเรานะครับ อ่า นี่ เราก็รอให้มันทำเสร็จนะครับ เหมือนเหมือนว่าเขาจะแบบว่าทำให้มันง่ายๆหน่อยนะ เดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อน ปิดโหมดกล้องก่อนนะทุกคน โหมดจับภาพปิดไปแล้วนะฮะ ดีแล้ว เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นนะ นี่ไงทำได้แล้วปุ๊บ เดี๋ยวผมขอขอทำการ เอ่อ ลดลดกราฟิกก่อน lag เกินนะครับ ตอนนี้ก็ติดเป็น Halloween night นะครับ ค่ำคืนฮาโลวีนสวยงามมากเลย ดูสิ อ่า แล้วก็เอานี้มาใส่เพิ่ม นี่ แล้วก็เก็บมาใส่เพิ่มนะครับ ปึ๊บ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 โอเค แต่ผมก็ยังทำคลิปรีวิวผักเหมือนเดิมนะฮะ ก็ถ้าเกิดได้ผักอะไรมาผมก็จะรีวิวเหมือนเดิมเลย จะไม่ทิ้งนะไอระบบรีวิวผักเนี่ย เพราะว่ามันเป็นทำมานานแล้วเนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เก็บผักมาเยอะปึ๊บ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 เจออะไรเก็บให้หมดครับ เรามีอันนี้เยอะ harvest harvest fruit เยอะ แต่ทำไมของเราไม่เต็มสักทีวะเนี่ย ของช่องเก็บของปกติจะเต็มไปแล้วนะ นี่ไม่เต็มสักทีเลย ดูดิ <laughs> ปกติเต็มอย่างไวนะครับ ตอนนี้ไม่เต็มเลยอะเก็บให้หมดเลยฟึบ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 โอเค เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้าขวางทาง อ่า โจโดโจเดะโอ้ยค้างไว้ game โอเคเต็มแล้ว พอเต็มแล้วก็ได้ quest ด้วยนะทุกคนดูดิ นี่แค่เก็บผักก็ได้ quest ละโคตรเจ๋ง อ่า เราก็ทำการใส่ลงไปครับผมปึ๊บปึ๊บ Submit all fruit ปึ้ง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้ผมเก็บทีนึงได้ประมาณ ต้องเก็บประมาณสองครั้งนะ ผมก็จะตันแล้วฮะ แล้วตรงนี้นะ shop ตรงนี้ก็ต้องรอด้วยนะครับทุกคน มันจะไม่ได้มาบ่อยๆนะฮะ เป็นไง ต้องรอด้วย ส่วนฝั่งนี้เป็น Jack O' Lantern visit ตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องรออีก สี่สิบ นาที โอ้โห นานจัดเลย ใส่อีกรอบ โอเค Submit all fruit ปึ๊บ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์โอเค แค่นี้เดียวนะฮะ ใส่แค่นี้เท่านั้นก็ได้ละ เก็บก่อน โจะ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 อ่า เก็บให้หมดเลย โชเดะโอเค ใส่อีกรอบหนึ่งนะครับปึ๊บ submit all fruit ปั้ง นี่ครับ ได้ของมาเต็มเลยนะฮะ ได้ทั้ง candy corn ได้ทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยนะ แล้วมันมี achievement ด้วยหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นเหมือน achievement เลย นี่ไง มี achievement มาด้วยครับ เป็น mini achievement นะครับ ฮาโลวีน นี่ไงครับ โอ้โห อีเวนต์ฮาโลวีนใหม่นะครับ โอเค เก็บไป เราก็จะได้ของมานะ เป็นของตกแต่งฮาโลวีนนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะทุกคน ส่วนตัวผมอาจจะไม่ทำนะ เพราะว่าเสียเวลานะฮะ อ่า ถ้าเกิดเราทำอะไรได้ก็ทำไปนะครับ แต่ถ้าเกิดทำไม่ไหวก็อย่าไปซีเรียสนะทุกคน เพราะว่าเรายังมีเวลาเล่นอย่างอื่นอีกเยอะนะฮะ โอเค ไม่งั้นถ้าเกิดเราแบบว่าจริงจังเกินไปเงี้ย มันทุกข์ใจเปล่าๆนะ ผมเคยช่วงหนึ่งแบบติดแบบนี้มากเลยแบบ ต้องทำให้ได้ทุกอย่างเงี้ย แม่งเอ้ยโคตรอันนี้เลย โคตรรู้สึกอึดอัดเลยทุกคน ส่วนตรงนี้นะผม Jack O'Lantern ใช่ไหมครับ เราต้องเอาต้นไม้ต้นไม้ของฮาโลวีนนะทุกคน ถ้าเกิดเป็นพืชพันธุ์ของฮาโลวีนเนี่ย เป็นชนิดฮาโลวีนใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวเอาให้ดูนะฮะปึ๊บ โอเค อ่าสมมติ สมมติอันนี้ หาก่อน สมมติเราหาไม่เจอนี่ก็จบเลยนะฮาเลยนะ โอเค อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อ่านี่ฮะ นี่ฮะ ที่ซื้อตรงนี้ครับผม ที่ซื้อพืชพันธุ์จากตรงนี้ใช่ไหมครับ เราปลูกแล้วใช่ไหมครับ เราพืชผลนะฮะ มาให้ตัวนี้ ตรงนี้เลยนะฮะ Jack O'Lantern นะครับ เราก็จะได้รับ reward นะฮะ รับรางวัลอีกนะครับผม ก็คือไอ้ตัวนี้น่าจะมาทุกๆประมาณสัก สี่สิบ นาทีนะครับทุกคน ประมาณนี้เท่าที่ผมเท่าที่ผมจำได้นะ หรือ ห้าสิบ นาทีนี่แหละทุกคน แล้วก็เราพอเราใส่ปุ๊บมันอยู่ประมาณ ห้า นาทีนะ ก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คล้ายๆกับหลักการเดียวกับอันนี้เลย แม่มดนี่เลยครับผมทุกคน แต่เหมือนจะทำง่ายกว่านะฮะ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับอัปเดตนี้ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ โอเคเลยนะ ไม่แย่นะครับ เป็นอัปเดตที่ดีเลย ผมรู้สึกว่าโอเคเลย ไม่ได้แบบ หวือหวาขนาดนั้น ไม่ได้แบบโอ้โหชิบหายไปวอดโอ้โหสนุกชิบหายเลยไม่ขนาดนั้นนะ แต่ก็แบบไม่ได้แย่นะฮะ ผมรู้สึกว่าเขาใส่ใจนะ รู้สึกใส่ใจมากขึ้น แล้วก็ปรับให้มันง่ายขึ้นนะครับทำให้คนเล่นเล่นได้ง่ายขึ้นนะฮะ ถ้าเกิดสรุปของผมเนี่ยอาจจะงงๆก็ขออภัยนะทุกคน เพราะว่าผมแบบว่าเป็นมือใหม่เนาะ อืม ก็แบบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคน ขอบคุณมากที่รับชมกันนะครับผม ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม